สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะวันนี้มาแบบไวๆ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพจของ Q ด้วยนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะ ก็มีการบอกโพยถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ถูกกันไปหลายคนแล้วเทขายหมูกันไปหลายคนเหมือนกัน แล้วก็ได้กำไรเยอะก็หลายคนนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ1แฟนเพจนั่นก็คือแฟนเพจ Q Money Mentor ครับผม มาวันนี้นะครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราได้ให้ตัวบอทนะครับกิจบอทเนี่ยไปเทรด เหรียญคริปโตเคอเรนซีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็น่าจะผ่านมาประมาณ 7-10 วันแล้วนะครับ เราก็มาดูกันครับว่าไอตัวบอทตรงนี้เนี่ยสามารถทำกำไรให้เราได้จริงหรือเปล่า มันจะดีกว่าเราไปเทรดเองไหมนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอของแอป pionex นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผมอ่ะปัจจุบันนะครับคิวมีเงินอยู่ในพอร์ตทั้งหมดนะ 357.56 ดอลลาร์นั่นเองนะ ก็เราก็เข้าไปที่ซื้อขายครับ เราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่นะครับตัวของคิวเนี่ยใช้เงินลงทุนนะครับเพื่อในการเปิดบอทเทรดนะครับหรือว่ากิจบอทเนี่ยอยู่ที่ 347 ดอลลาร์ หมายความว่าผ่านมา 7-10 วันเนี่ยคิวจะได้กำไรอยู่ที่ 9.9348 แล้วเนี่ยตีเป็น 10 ดอลลาร์แล้วกันนะครับผม ก็ถือว่าได้กำไรนะ ในช่วงตลาดแบบนี้ถ้าเกิดผมเข้าออกเองมันก็เอ้ยอาจจะไม่ได้กำไรแบบนี้ก็ได้นะ จะหาจังหวะเข้าหาจังหวะออกอีกยุ่งยากวุ่นวายนะ แต่ตรงนี้เนี่ยเราลองคำนวณกันดีๆครับ คิวใช้เงินลงทุนไปเนี่ย347 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ประมาณ 12,000 บาทนั่นเองนะครับผมกำไรที่เราได้มาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะครับ300 บาทเนาะ10 ดอลลาร์ก็ 300 ถ้าตีกลมๆเลยเนี่ย 10,000 ได้ 300 ก็เท่ากับประมาณ 3% นะครับผม ซึ่งผ่านไปแค่ 10 วันได้กำไร 3% 2% 3% เนี่ยคิวมองว่าเยอะนะ ลองคิดดูนะถ้าเกิดเราใส่ทุนมากกว่านี้ เราก็จะได้ 3% สมมติเราใส่ไป100,000อ่ะ 3% มันก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ1,000มองไหมครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เป็นเหมือน passive income อะครับ ก็คือมันซื้อเองมันขายเองมันซื้อเองมันขายเอง เราก็ได้กำไรนั่นเองนะครับผม โอเค ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดผมได้กำไรลักษณะนี้นะครับ ผ่านไปปีหนึ่งเนี่ยคิวจะพอร์ตเติบโตขึ้นสูงถึง 182% โคตรเยอะครับผม หลายๆคนนะครับที่ศึกษาด้านการเงินเขาบอกว่า เฮ้ย จริงๆ ถ้าเกิดปีนึงเนี่ยโตสัก 5% 10% หรือ 20% เนี่ยคือพระเจ้าแล้วครับ เยี่ยมยอดโคตรโหดแล้วนะครับ แต่นี่ 182% ถ้ามันเติบโตแบบนี้ก็ถือว่ากิจบอทตัวนี้โหดมากครับ ก็อ่ะเรามาดูกันนะครับในรอบที่แล้วเนาะในคลิปที่แล้วผมก็ได้มีวิธีการตั้งนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ ไว้อยู่ตรงนี้นะ ช่วงราคานะครับก็อยู่ที่ 30,000 เหรียญนะครับ ไปจนถึง 45,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีหลาย ๆ ช่องนะครับ ที่ออกมาบอกว่าเวลาเราตั้งกิจยังไง ตั้งบอทยังไง ในคลิปที่แล้วเนี่ยคิวก็ได้อธิบายตัวนี้ไปนะ ก็เราก็เข้าไปดูกันนะ ก็ต่อจากนี้นะครับ ก็รอดูว่ามันจะทะลุแนวต้าน 45,000ไหมเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้เคียงนะ มันมีอยู่วันหนึ่งดีดไป 44,000 ดอลลาร์ โอ้โห แบบว่าอีกนิดนึงก็คือบอทผมก็น่าจะปิดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเลยเส้นที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะ ก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันปิดแล้วเนี่ยก็จะมาบอกทุกคนว่าได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถปิดเองได้ stop เองได้นะครับผมเราเข้าไปในรายละเอียดกันครับผมนี่นะครับก็จะมีขึ้นให้เลยนะว่าบอทของเราเนี่ยเตรียมราคาที่จะซื้อเนี่ยกี่ราคาบ้างนะก็เตรียมมาทั้งหมด 53 ไม้เลยนะก็ไปต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ไม้ 30,000 ก็คือแนวรับนะครับก็ที่ผมตั้งไว้นั่นเองนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการปล่อยขายทั้งหมด 15 ไม้นั่นเองนะก็กำไรทุกไม้เลยนะโอ้ถือว่าสุดยอดมากนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect นะเราก็สามารถมาดูได้นะครับธุรกรรมตัวแปรนะครับก็มีการปิดเปิดไปหักค่าธรรมเนียมแล้วนะครับเราเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมก็ถือว่า พร้อมมากๆนะคิวก็ไม่ได้ถนัดกับตัวบอทตัวนี้มากเราได้กำไรจากมันก็เพียงพอแล้วนะซึ่งขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ limit นะครับ limit แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแนวรับนะครับแนวต้านเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องไปศึกษาแล้วก็วิเคราะห์กันเองนะครับว่าเราจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่นะว่าในกรอบ sideway เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะถ้าเราตั้งถูก sideway นะครับแล้วก็ใช้บอทถูกตัวเนี่ยเราก็จะได้กำไรนะอีกอย่างหนึ่งนะครับกำไรต่อกิจเนี่ยให้อยู่ที่ระหว่าง 0.4 ถึง 0.6 นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ก็ต้องปักกิจเพิ่มเข้าไปเวลาเราปักจำนวนกิจเพิ่มเข้าไปเราก็ต้องมีเงินเพิ่มเข้าไปด้วยนะตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้มาแบบเฮ้ยมันเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะว่าง่ายๆมันเป็นเหมือน passive income ก็ได้นะ แต่คิวกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะ add เงินเข้าไปเพิ่มดีหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมุติเราใส่ไป100,000เงี้ย13 ถึง 2-3% มันก็1,000แล้วอะแต่กี่วันเนี่ย 7-8 วันนี้มันก็1,000ไปแล้วนะครับเราก็ต้องมารอดูว่าเฮ้ยถ้าผ่านไปสักเดือนหนึ่งอะกำไรจากบอทตัวนี้มันดีมากน้อยแค่ไหนแล้วเราค่อยไปตัดสินใจลงทุนเพิ่มเพราะว่าเราต้องเอาเงินมาดองก็เยอะอยู่ไงแต่ถ้าเกิดใครมีแบบเงินนอนนิ่งๆก็แนะนำนะตรงนี้แนะนำเลยแต่พูดตรงว่าคลิปนี้ไม่ได้คลิปแนะนำการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนลงทุนนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีแล้วถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม